มท.1 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ยังมีคำอวยพรปีใหม่ ฝากไปยังพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยที่อยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ
อวยพรปีใหม่แบบ
ประการ
บิ๊กหนูนะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวลองฟัง
แข็งแรง ยาวแล้วก็ทุกวันก็ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวไทยนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวแล้วก็ขอให้มั่นใจว่าตัวผมเองและกระทรวงมหาดไทยจะคอยดูแลเอาใจใส่ นะครับให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านมีความสะดวกสบายมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นและจะทำทุกสิ่งที่ดีที่สุดเกิดกับท่านทุกวันทุกวัน
เห็นไหมนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหวยออกพรุ่งนี้พอดี
ค่ะ หลายสิ่งที่เป็นสิ่งที่หลายท่านปรารถนาอยู่นะคะแต่พรใดๆจะประเสริฐได้ก็ต้องเริ่มที่ตัวเราด้วยนะคะแล้วก็ความเป็นสิริมงคล